โอเค รถมาครับ รถเร็วในที่หนึ่งศูนย์สองจากเชียงใหม่บริการที่อาหาที่บ้านครับ อ่า เมื่อกี้ก็คลิปขบวนรถเร็วในที่ หนึ่งหนึ่งพี่ขอลงไปแล้วนะ เพราะว่าตามหลังมันเจ็ดถ่ายค่อนข้างเยอะครับ อ่า ลืมนะครับทุกคนลืมไลฟ์สดครับมาไลฟ์ ไลฟ์สดเฟซครับ มีคนข้ามนะครับ อ่า ก็สามารถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองนี้ออกบางนาไปป่าที่ชุมแสง บางลำโพงคอนสวรรค์ หนองโพ ตาคี ช่องแค ตัน เอ้หนองโพ ตาคี ช่องแค ตันซีมะหมี่ ลพบุรี ท่าเรือ เอ้ท่าเรือลงดวน อืม ท่าเรือลงดวน ชุมทางบ้านภาชี อยุธ อยุธยา รังสิต ดอนเมือง บริการกรุงเทพ อภิวัฒน์ครับ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ครับ ที่ที่
สถานีบางนาที่สถานีบางนาค่ะว่าสถานีจะลงสถานีบางนาคนประจำติดต่อเราของท่านที่นำติดตัวมาประจำจากขบวนรถที่ถูกต้องให้ด้วยนะคะขบวนรถจอดที่ในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่ร่องขบวนที่หนึ่งศูนย์สองเดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางที่วัดโดยใช้การโดยสารและขึ้นจากที่นั่งภายในขบวนรถที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนนี้ว่าจากสถานีบางนาไปรับเดี่ยวส่งผู้โดยสารที่สถานี
อืม
ชุมแสงสถานีปากโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไป
นี่เบอร์สี่ห้าหนึ่งศูนย์ครับมาทำทำผลมา สินค้าลงประมาณแปดซีนะครับ อ่า ไปอีกรถธรรมดาครับมารถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งสินค้าลงแปดซีเหมือนกัน
<laughs>